ดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าจุลจักร ดีนักนะครับอย่ามองข้าม เพราะว่าดาวศุกร์นั้นนะครับ จะย้ายเข้าจุลจักรในวันพฤหัสที่สี่พฤษภาคม แล้วไม่ได้ย้ายเปล่าๆย้ายไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชค ทราบหรือเปล่าครับว่าศุกร์กับพฤหัสนั้นเป็นคู่ทรัพย์สินนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ยังไปโยกกับดาวอาทิตย์ด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะครับที่ผมบอกว่าศุกร์เข้าจุลจักรดีนักอย่ามองข้ามนั้น ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับแต่เดิมที่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสทับลัคนาก็ดีอยู่แล้ว ศุกร์ไปโยกหน้าตรงนี้ยังได้ปทุมเกณฑ์ศุกร์อยู่ในภพที่สามเขาเรียกปทุมเกณฑ์ เรื่องเงินเรื่องทองจะดีขึ้นไปอีก แต่เดิมเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่าการเงินคุณเป็นอย่างไร แต่ซินแสหมิงดูแล้วว่าเฮ้ยการเงินคุณจะดีขึ้นไปอีกนะ นะครับแล้วก็ติดต่อธุระป่าปังอะไรจะสำเร็จได้โดยง่าย ศุกร์จะย้ายในวันพฤหัสที่สี่พฤษภาคมตรงนี้แล้วอยู่ไปจนถึงประมาณไปปลายเดือนพฤษภาคม ศุกร์ที่โยกกับดาวพฤหัสที่ผมบอกว่าเป็นคู่ทรัพย์สินนั้น ดีประการที่หนึ่งประการที่สองคือศุกร์ยังไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็น มหาอุด นอกจากเรื่องทรัพย์สินแล้วเรื่องความรักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ของเดิมคุณรู้สึกว่าความรักคุณเป็นอย่างไรคุณรู้ตัวดี ดาวที่โยกตรงนี้ส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ใครที่มีคนคุยอยู่คุยกันถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้โอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็มี หรือใครที่คุยกับแฟนแล้วไม่ค่อยเข้าใจมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นเหรอวะ นะครับเพราะดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนคู่ครองเขาเรียกปัตตนิปัตตนิ ของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับเดี๋ยววันที่สี่นะครับย้ำสี่พฤษภานี้ดาวศุกร์จะย้ายแล้วแล้วย้ายไปร่วมกับอังคารด้วยอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีเมษ สรุปว่าจะมองในแง่มุมไหนนะครับตามรอบวงโคจรนั้นก็ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษทั้งสิ้น ซินแสหมิงก็มาพยากรณ์ให้ฟังคุณจะได้รู้ว่าเอ้ยปัจจุบันนั้นดวงเรานั้นมัน ไปถึงตรงไหนแล้วและไอ้สิ่งที่เรารออยู่สิ่งที่เราปรารถนามันมีโอกาสที่จะเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือไม่ ฉะนั้นนะครับย้ำนะครับว่าศุกร์นะครับจุลจักรดีนักหนาจุลจักรนี่มันก็คล้ายๆกับมันมันดีน้อยกว่ามหาจักรนิดนึง แต่ที่มันมาดีกว่าตรงนี้เพราะว่ามันไปโยกกับอาทิตย์แล้วโยกกับพฤหัสไงเล่า นะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดี มีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการไปก่อนนะสวัสดีครับ ดาวศุกร์นะครับเข้าจุลจักรดีนักหนาเออนะครับมาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าจุลจักรในวันที่สี่ พฤษภาคมเป็นวันพฤหัสที่สี่พฤษภาคม แล้วที่บอกว่ามันดีตรงนี้คือดาวศุกร์มันไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่ แล้วศุกร์ก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับในความเป็นจริงแล้ว จุลจักรเนี่ยมันด้อยกว่ามหาจักรนะครับแต่ที่มันโดดขึ้นมาเพราะว่ามันไปโยกกับดาวที่ให้คุณ และสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าตัวของคุณตรงๆศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระเรือนการเงินร่วมอังคารตรงนี้ น่าจะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้นหรือมีโอกาสมีแหล่งรายได้พิเศษพิเศษเข้ามา แต่ก็อย่างว่าแหละครับมันไปโยกกันตรงนี้ไออาทิตย์กับพฤหัสมันไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภ คงมีโอกาสที่จะหาเงินได้ทั้งทางตรงทางอ้อมลาภผลแบบลับๆก็มีความเป็นไปได้ แต่ดาวศุกร์ตรงนี้นะครับก็มาจากเรือนอริของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย ก็ยังไม่วายที่จะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางตลอดนี่ยังดีนะที่ไปโยกกับพฤหัสกับอาทิตย์ ถ้าไม่ไปโยกกับดาวสองดวงเนี่ยอาจจะต้องมีแทะฝาบ้งฝาบ้านกันบ้างแหละ <laughs> นะครับแต่เอาเป็นว่า คุณก็จะแก้ปัญหาเรื่องการเงินการทองให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันหมุนเงิน นะครับจับแพะชนแกะอยู่ นะครับเอาตรงนู้นมาโปะตรงนี้ก็น่าจะคล่องตัวขึ้น แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภดวงคุณยังมีเกณฑ์ที่จะต้อง ใช้จ่ายเงินนะครับเกี่ยวกับแฟนหรือคู่นะ ระวังคู่แม่งมาเบียดเบียน ผมทักไว้ก่อนเลยอาจจะมาขอขอความช่วยเหลือ อะไรสักอย่างหนึ่งเลี่ยงได้ก็เลี่ยงมีก็บอกไม่มีหรือบอกมีแค่นี้อะไรก็แล้วแต่คุณเถอะอันนี้สุดแล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละบุคคล แต่เอาเป็นว่าศุกร์เข้าจุลจักรดีนักหนาตรงนี้อย่างหนึ่งเลยที่ผมมองก็คือว่าชาวพฤษภจะคล่องจะโฟลขึ้นในเรื่องของการเงิน นะครับ เพราะว่าศุกร์ไปโยกกับดาวพฤหัสคู่ทรัพย์สินและก็โยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดอยู่ นะ ศุกร์จะย้ายในวันพฤหัสที่สี่ที่จะถึงตรงนี้ นะครับนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณประมาณไปปลายเดือนพฤษภาคม ซินแสหมิงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ ดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าจุลจักร ดีนักหนา นะครับอย่ามองข้าม นะครับดาวศุกร์ย้ายเข้าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามจุลจักรนี่เป็นตำแหน่งหนึ่งนะครับทางโหราศาสตร์ไทย นะครับก็คล้ายๆกับมหาจักรนั่นแหละแต่อาจจะด้อยกว่ามหาจักรนิดหนึ่ง แต่ในครั้งนี้เนี่ยมันเด่นเกินมหาจักรครับเหตุผลเพราะว่ามันไปโยกนะครับศุกร์ย้ายวันที่สี่พฤษภาคมตรงนี้มันไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่แต่เดิม แล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุด และสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็คงพูดได้ว่าเป็นเจ้าภาพโดยตรง เหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์มาทับลัคนาราศีมิถุนโดยตรงแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร ที่ว่ามันดีนักหนาตรงนี้ดาวศุกร์นั้นจริงๆแล้วส่งผลดีนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์แล้วก็กิเลสกำดัด ดาวศุกร์มาจากเรือนปุตตะ แปลว่าบุตรบริวารบุตรบริวารความรักความสุขการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วดาวศุกร์ก็มาจากเรือนวินาศด้วย แล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์โอ้ฟังดูแล้วเป็นวิชาการนิดนึงนะไปโยกกับดาวอาทิตย์มหาอุดพฤหัสราชาโชคที่อยู่ในเรือนลาภะ ดาวศุกร์ย้ายวันที่สี่พฤษภาคม ที่จะถึงนี้แล้วก็ย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงเดือนไปปลายเดือนพฤษภาคมการเงินของชาวมิถุนจะดีมากนะดีมากนะครับการเริ่มต้นใหม่ๆการหยิบจับอะไรก็จะได้ผล ดีเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่าดาวศุกร์ชื่อก็บอกแล้วแม่งก็นำความสุขความบันเทิงมาให้นั่นแหละ มีความสบายอกสบายใจปลอดโปร่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีความรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกความไม่สบายใจอะไรบางอย่างออกไป และดาวศุกร์นี้ก็มาอยู่ร่วมกับดาวอังคารช่วงหนึ่งแต่เดี๋ยวอังคารก็จะย้ายนะครับดาวศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ ซึ่งดูไปดูมาแล้วซินแสหมิงก็ขอพยากรณ์ว่าสำหรับชาวมิถุนนั้นได้รับผลดีเต็มๆแล้วก็ดาวศุกร์ที่ไปโยกกับดาวพฤหัสนั้นได้รับโชคดีในเรื่องการเงินลาภจากการเสี่ยงโชค ติดต่อธุระปะปังใดๆในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้โดยง่ายซึ่งเมื่อมันสำเร็จแล้วมันก็นำมาซึ่งลาภผลการเงินนั่นเอง และความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของดาวศุกร์ที่มาทับลัคนาราศีมิถุนได้จุลจักรนั้น ศุกร์มาจากเรือนปุตตะที่ผมบอกไปแล้วนะ หมายถึงบุตรบริวารการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆความบันเทิงความสบายใจความสนุกสนานความริเริ่มหรือว่าได้ทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เราเองนั้นแฮปปี้กับมัน นั่นก็หมายความว่านะครับในเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุน สงสัยคุณมีโอกาสจะมีความรักเข้ามาแน่ๆ นะครับมีโอกาสจะมีความรักเพศตรงข้าม เข้ามาแน่ๆแล้วก็อีกในหนึ่งนะครับใครที่เป็นชาวมิถุนคุยคุยกันอยู่ก่อนหน้านี้ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยไม่รู้เขาจะมีทัศนคติความคิดกับเราอย่างไร ช่วงที่ดาวศุกร์มาทับลัคตรงนี้ผมว่าดวงความรักน่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วก็จะเอาอกเอาใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับหลายคนมีคนรักอยู่แล้วแต่ขาดการดูแลเอาใจใส่กันบางทีก็มีงอนๆกันสุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นบอกแล้วไงว่าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามถึงแม้ว่าโดยคุณภาพของตำแหน่งมันด้อยกว่ามหาจักรก็จริงแต่เมื่อมันไปโยกกับอาทิตย์และพฤหัสนั้นโอ้โหแม่งเด่นขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีนะซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้าม <laughs> นะครับตำแหน่งจุลจักรในทางโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะดูด้อยกว่ามหาจักรอยู่นิดหน่อย แต่มันกลับเด่นขึ้นมามากกว่ามหาจักรก็มีอยู่เหตุผลเดียวคือมันไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคและเป็นคู่ทรัพย์สิน แล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดจึงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะดวงนะครับที่จะได้อิทธิพลจากดาวศุกร์ที่มาเป็น จุลจักรตรงนี้นะครับคือศุกร์มันเป็นจุลจักรแต่แม่งไปเป็นวินาศเว้ยเออนะครับแต่มันก็ยังไปโยกกับดาวที่ให้ความหมายในทางที่ดี ฉะนั้นถ้าเกิดเราดูตรงนี้แล้วนะครับนะครับฉะนั้น อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ คุณคุณนะครับน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน ข่าวดีในเรื่องของงานการโปรโมทการเริ่มต้นใหม่ๆ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันให้ผลจากดาวศุกร์ที่ไปโยกกับดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสที่ไปลอยอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งราชาโชคกับมหาอุด นะครับหรือบางอันอาจจะได้เงินแบบลับๆหรือเจ้านายให้งานดีๆมาแบบลับๆนะครับเพราะศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนวินาศนะบางอย่างได้มานะครับมีคนให้มาก็ไปเปิดเผยมากไม่ได้หรอกนะครับคนอิจฉามันเยอะ ใครมันจะอยากเห็นใครดีไปกว่าใครวะเออจริงไหมฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีโอกาสจะได้งานหรือลาภผลหรืองานที่สองอะไรมาแบบลับๆหรือทำคู่ๆไปกับงานประจำแต่อาจจะบอกเขาไม่ได้ว่าเราทำงานเสริมอันนี้อยู่ นี่แหละครับคือผลดีที่มองได้ชัดๆจากชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งไปเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ที่เป็นจุลจักรล้วนๆและก็ดาวศุกร์นี้เองที่เป็นจุลจักรนี้เองนะครับมันเป็นดาวที่มาจากเรือนพันธุ นะครับซึ่งหมายถึงครอบครัวญาติพี่น้องยวดยานพาหนะ นะแล้วก็ยังจะหมายถึงบุคคลในครอบครัวต่างๆแล้วก็มาจากเรือนลาภะด้วย ทีนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์เนี่ยมันมาเป็นวินาศอย่างเนี้ยแต่ไปโยกกับดาวที่เป็นคู่ทรัพย์สินอย่างเนี้ย พยากรณ์ได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคจากการเสี่ยงโชคอะไรบางอย่างแต่มีพอมีพอได้มาแล้วรีบไปทำบุญนะครับเอาเคล็ดสักนิดหนึ่งเก็บไว้เดี๋ยวแม่งได้ใช้จ่ายอย่างอื่นแน่ๆอันนี้ก็บอกกันตรงๆ <laughs> นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พอจะอนุมานได้ตามดาวศุกร์ที่เป็นจุลจักรและอยู่วินาศตรงนี้มีโอกาสจะมีความรักแบบลับๆเข้ามานะศุกร์ย้ายวันที่สี่พฤหัสที่สี่พฤษภาคมตรงนี้แล้วก็อยู่ไปจนถึงประมาณไปปลายเดือนพฤษภาคม มีโอกาสที่จะมีความรักแบบลับๆเข้ามา รักในที่ทำงานก็ได้ รักในขณะที่ไปติดต่องานและถูกใจกันก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ในวงเล็บว่ามันเป็นความรักแบบลับๆเปิดเผยยากเปิดเผยและกระทบกับงานเปิดเผยและกระทบกับอะไรหลายๆอย่างก็บอกกันให้ชัดๆตรงนี้คุณจะไปจัดการอย่างไรก็แล้วแต่คุณเถอะนะครับและนี่คือนัยยะสำคัญของดาวศุกร์เข้าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามเออนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีเฮงปังสวัสดีครับ นะครับย้ายเข้าจุลจักรดีนักหนา อย่ามองข้ามนะครับ ทักทายนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของซินแสหมิงทุกท่าน นะครับดาวศุกร์จะย้ายแล้วในวันที่สี่พฤษภาคม เป็นวันพฤหัสนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณเอ่อไปปลายเดือนพฤษภาคม นะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าย้ายไปได้ตำแหน่งจุลจักร จุลจักรเนี่ยอาจจะเป็นรองมหาจักรอยู่นิดหน่อย นะครับแต่มันดันหาดีกว่าจุลดีกว่ามหาจักรขึ้นมาเหตุผลเพราะว่า มันไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่ทรัพย์สินและพฤหัสเป็นราชาโชคไอ้ดาวศุกร์เนี่ยนะแล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็น มหาอุดนะครับ เออ และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น นะครับต้องบอกว่าศุกร์ที่ ย้ายมาเป็นจุลจักรตรงนี้โยกกับอาทิตย์โยกกับพฤหัสตรงนี้มันไปอยู่ในเรือนลาภะ อะทำไมจู่ๆเสียงเหน่อขึ้นมาอย่างนั้นมันไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะไปอยู่กับอังคารคู่มิตร แล้วดาวศุกร์เนี่ยนะครับมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นเจ้าเรือนเอ่อสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์ สงสัยว่าจะนำโชคดีชื่อเสียงมาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นแหละนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปโยกกับดาวอาทิตย์อาทิตย์แม่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์ด้วยไปเป็นมหาอุด สิงห์ เตรียมตัวมีความสำเร็จมีชื่อเสียงได้เลย คุณอยู่ในสาขาอาชีพใดงานที่คุณรับผิดชอบอยู่เป็นอย่างไร มันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะครับถ้าคุณทำงานแบบเออเป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว เกี่ยวข้องกับงานที่คุณเองนั้นเออจะต้องมีออกสื่อบ้างหรือคุณไปทำ product ธุรกิจ ไปขายก๋วยเตี๋ยวไปทำอะไรก็แล้วแต่ร้านรวงของคุณอาจจะดังแล้วมีชื่อเสียงขึ้นมา เออนี่แหละครับเหตุผลง่ายๆที่จะมองว่าง่ายก็ง่ายจะมองว่ายากก็ยากเหมือนกันแหละเพราะว่ามันไปโยกกับดาวหลายดวงอะนะ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีโอกาสจะได้รับในสิ่งต่างๆที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว และอีกหนึ่งอย่างที่บอกได้ชัดๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือ การงานของคุณจะโดดเด่นมากอันนี้คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพใดนะ ตำแหน่งที่คุณทำอยู่ ความรับผิดชอบที่คุณทำอยู่มันจะโดดเด่นขึ้นมากว่าคนอื่นเขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะได้รับความพึงพอใจหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่กำลังมีแพลนจะติดต่อต่างประเทศทางไกลหรือว่าเดินทาง ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างดี นะนี่แหละครับจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามที่ผมบอกไปแล้วมันดีขึ้นมาโดดขึ้นมาเลยเพราะไปโยกกับดาวพฤหัสคู่ทรัพย์สินแล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็น มหาอุด จะส่งผลตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมตรงนี้เรื่อยไปจนถึงประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาคม ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หยิบฉวยโอกาสตรงนี้ทำให้มันสำฤทธิ์ผลขึ้นมารับรองว่าทีเด็ดแน่นอนขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามเออ นะครับดาวศุกร์จะย้ายในวันที่สี่พฤษภาคม พฤหัสที่ถึงเนี่ยแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงประมาณไปปลายเดือนพฤษภาคม ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าจุลจักรนั้นจริงๆจุลจักรเนี่ยมันด้อยกว่ามหาจักรนะครับถ้าเทียบเป็นตามตำแหน่งทางโหราศาสตร์ แต่มันกลับโดดเด่นแล้วก็แซงหน้ามหาจักรขึ้นมาก็มีอยู่เหตุผลเดียวคือมันไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคและเป็นคู่ทรัพย์สิน ไปโยกกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุด เออด้วยประการชนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวศุกร์จะส่งผลในเรื่องใด ฟังให้ดี ดาวศุกร์นั้นไปลอยอยู่ในเรือนกัมมะก็คือเรือนการงานไปอยู่กลางคานคู่มิตรนะ และดาวศุกร์นี่เอง ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเขาเรียกเรือนกระดุมพระ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนต่างประเทศต่างประเทศต่างๆเมื่อมันมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าหรือว่าเรือนที่สิบภพการงานภพกรรมะตรงนี้นั้น การงานของชาวลัคนาราศีกันนะครับจะสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วก็แน่นอนเมื่องานสำเร็จแล้วก็ไปส่งผลดีในเรื่องของการเงินด้วย โดยเฉพาะถ้าชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณจะต้องทำงานที่ติดต่อทางไกลต่างประเทศหรือต้องมีการขนส่งเรื่องอาหารการกงการกินต่างๆล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้ในหลายๆรูปแบบ นะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มีความสำเร็จในรูปแบบของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ใครที่ทำงานประจำก็จะมีความสำเร็จในรูปแบบของคนที่ทำงานประจำแน่นอนที่สุดนะครับมันไปโยกตรงนี้ไปโยกกับดาวอาทิตย์โยกกับดาวพฤหัสคู่ทรัพย์สินตรงนี้มันได้เงินสดเลยนะไม่ใช่ได้เงินเชื่อ ได้เงินสดก็หมายความว่า กำไรมารับเลยไม่ต้องไปมีเครดงเครดิตอะไรให้แม่งยืดยาวปวดหัวเออไม่ต้องไปลุ้นว่าไอ้ห่ากูจะได้ไหมเนี่ยตามที่มันตกลงไว้เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อย่ากระนั้นเลยนะครับอย่ากระนั้นเลยดาวศุกร์ยัง ส่งผลในทางอ้อมในทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องของ ความสุขความสบายใจแล้วก็เรื่องของความรักด้วย ต้องบอกว่าจริงๆดาวความรักของชาวลัคนาราศีกันไปอยู่ในเรือนมรณะนะแต่ก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรไอ้ดาวศุกร์ที่มันมาโยกกับดาวที่ผมพูดถึงตรงนี้มันก็ทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจได้ในรูปแบบหนึ่ง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันและเคยคุยเคยติดต่อกับใครสักคนหนึ่งแล้วเกิดห่างหายกันไปในช่วงที่ผ่านมา น่าจะมีการกลับมาคุยกันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วมีความรู้สึกว่าความรักไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วนั้นผมเน้นไปทางเรื่องของ การทำมาหาแดกและเรื่องการเงินมากกว่าเพราะว่าศุกร์ที่บอกว่าอยู่กับโยกกับพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์สินนั้นและไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ย โอ้โหหยิบจับคุยอะไรก็ได้เงินน่ะไปดูเหอะเงินรออยู่ทั้งนั้นเออขอให้คุณ นั่นแหละพยายาม present พยายามพูดคุยพยายามสร้างไมตรีที่ดีก็แล้วกันเพราะความสำเร็จมันรออยู่ง่ายๆและนี่คือ ศุกร์ย้ายเข้าจุลจักรดีนักหนาอย่ามองข้ามนะครับย้ายในวันพฤหัสที่สี่พฤษภาคมตรงนี้แล้วอยู่ไปถึงอยู่ไปถึงอยู่ไปถึง ไปปลายเดือนพฤษภาคมขอให้อาศัยช่วงจังหวะที่ดีตรงนี้ทำให้มันสำเร็จขึ้นมาโชคดีนะครับ